ฮัลโหล
ฮัลโหลยาหยีตื่นยังเนี่ยไปไหมเที่ยวอ่ะ
เออ ไป กูเสร็จแล้วเนี่ยกำลังออก
แล้วก็กลับคืน
แล้วมึงฟังเพลง
คุณเคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราฟอกสบู่แล้วรู้สึกว่าฟองไม่ค่อยมีหรือฟองไม่เยอะ ซึ่งนั่นทำให้เรารู้สึกว่าร่างกายของเรายังไม่สะอาดมากเพียงพอ กลุ่มของพวกเราเล็งเห็นปัญหานี้ จึงนำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่มาปรับเปลี่ยนใหม่ เป็นสบู่ใยบวบที่มีสบู่และใยบวบอยู่ภายในผลิตภัณฑ์เดียวกัน เพื่อที่จะทำให้เราได้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น พกพาง่ายมากยิ่งขึ้น และยังสามารถใช้เพื่อปรับสภาพผิว ผลัดเซลล์ผิว และทำให้ผิวมีความสดใสมากขึ้นได้อีกด้วย เนื่องจากกากกาแฟที่เราใส่เป็นส่วนประกอบลงไปนั้น จะช่วยในการสครับผิว ผลัดเซลล์ผิว ทำให้ผิวดูเนียนนุ่ม และดูกระจ่างใสขึ้น ว่านหางจระเข้และน้ำผึ้งก็สามารถทำให้ผิวนุ่มมากขึ้นได้อีกด้วย
สรุปส่วนที่ต้องพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขนะคะ กลิ่นค่ะ ปรับปรุงกลิ่นให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อให้เป็นตัวเลือกแก่ลูกค้าค่ะ ทั้งยังปรับกลิ่นไม่ให้ฉุนเกินไปด้วยค่ะ สีปรับปรุงโดยใช้สีที่ได้มาจากธรรมชาติให้มีสีสันที่สวยงามแล้วก็น่าใช้ค่ะ แพ็กเกจออกแบบแพ็กเกจให้บรรจุผลิตภัณฑ์ได้อย่างมิดชิด และมีลวดลายดีไซน์ที่น่าดึงดูดใจค่ะ ราคาค่ะ คำนวณราคาต้นทุนการผลิตและการเลือกใช้ต้นทุนที่ราคาไม่สูงเกินไป เพื่อที่ราคาของสบู่เนี่ยจะได้จับต้องได้ง่ายค่ะ ครอบคลุมกลุ่มลูกค้าและกลุ่มเป้าหมายได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ รูปร่างของสบู่นะคะ ขนาดและน้ำหนักเนี่ยต้องพัฒนาและปรับปรุงให้มีลักษณะที่จับง่าย เบาใช้งานง่าย และมีปริมาณน้ำหนักที่เหมาะสมในการใช้งานค่ะ สูตรของสบู่เนี่ยพัฒนาสูตรสบู่ให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายค่ะ